สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นปีแล้วนะครับก็ยังเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลทุกท่านนะครับกับปีที่ดูจะเหนื่อยดูจะยุ่งยากดูจะลำบากด้วยดาวเจ้าเรือนนั้นอยู่ในทุสอ่าด้วยดาวศุภเคราะห์อยู่ในเรือนทุสถานแก่ดวงชะตาตนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับมุมด้านล่างของซอมี คิว อาร์ Code อยู่ท่านใดที่ติดตามคลิปของซออยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาอยากจะสนับสนุนช่องของซอนะครับให้กำลังใจซอก็สามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างได้ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นช่องทางติดต่อซอท่านใดที่ชื่นชอบโหราศาสตร์เราคือเพื่อนกันและสามารถทักทายเข้ามาได้นะครับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวอยากจะวางแผนชีวิตตัวเองนะครับและอยากจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะว่าจะแต่งงานดีไหมเปลี่ยนงานดีไหมนะครับหรือ ธุรกิจการค้าจะเป็นอย่างไรสามารถทักทายเข้ามาได้มีค่าครู อ่ะไปดูกันนะฮะทีนี้ก็บอกแล้วว่าให้กำลังใจชาวราศีตุลซึ่งซอเองก็เป็นชาวราศีตุลมีลัคนาอยู่ที่เรือนตุลนะครับก็คงต้องบอกว่าก็แอบให้กำลังใจตัวเองมาตลอดทั้งปีละปีนี้ดูเป็นปีที่ยากลำบากปีหนึ่งสำหรับหมอดูคนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอ่ะหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ต้องการหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง นะเพราะว่าดาวศุภเคราะห์นั้นอยู่ในทุสถานก็คงต้องรอกลางปีหน้านะครับกลางปีหกแปดไปนะครับดาวพฤหัสนั้นจะเข้าสู่สุภะแก่ชะตาและในช่วงปลายปีหน้านะดาวพฤหัสจะเข้าสู่เรือนกัมมะในชะตาเป็นคุณอย่างอเนกอนันต์ในปีหน้าฉะนั้นชาวราศีตุลอดทนอีกนิดนึงครับอีกแค่หกเดือน ไม่ถึงอ่ะห้าเดือน อีกห้าเดือน นับเดือนธันวานะอีกห้าเดือนทนหน่อยฮะทนหน่อย นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนสายมู ยังเป็นกลิ่นไอของความเป็นสายมูแก่ดวงชะตาตนเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนะ มันมีกลิ่นไอของสายมูค่อนข้าง ชัดเจนจริงๆมันชัดเจนมาสักเดือนสองเดือนละ และในเดือนนี้ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับท่านใดที่จะไปมูที่ไหนจะไปไหว้ที่ไหนจะไปบนที่ไหนจะไปขอพรที่ไหน ก็แล้วแต่นะเพราะมันเป็นช่วงฤดูของการท่องเที่ยวด้วยเนาะรับลมหนาวมันก็เลยเป็นกลิ่นไอในเรื่องของ ดวงดาวนะครับที่หลายๆคนจะร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือนนี้ร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางแต่คำทำนายนี้มันตีได้ทั้งคุณและได้ทั้งโทษนะ คุณมันคืออะไรครับคุณมันก็คือการไปเที่ยวอย่างที่ซ้อว่านะครับหรือหลายๆคนอาจจะมองเป็นในเรื่องของการขายรถขายบ้านเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงรถคันใหม่นะครับนั่นคือมองเป็นคุณแต่ตรงนี้ซ้อให้น้ำหนักน้อยนิดนึงนะฮะส่วนเรื่องเที่ยวมันได้เที่ยวแน่ละ แต่ทีนี้ไอ้ตัวตัวตัวที่เป็นในทางลบเนี่ยมันกลับชัดเจนกว่า ก็คือมันจะเกิดเรื่องขุ่นข้องหมองใจอะไรในครอบครัวไหมเกิดอะไรขึ้นกับคนในครอบครัวไหมเกิดอะไรขึ้นกับการเดินทางของชาวราศีตุลไหมเช่นในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุหรือในเรื่องของอะไรพรบเอ่ยประกันภัยอย่าให้ขาดนะครับสอนเน้นเลยว่าชาวราศีตุลเนี่ยคงต้องพึงระมัดระวังในข้อนี้ให้ดีเลยจริงๆนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงแล้วในเรื่องของความขุ่นข้องหมองใจหรือปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวนะซ้อให้น้ำหนักที่สุด ซ้อเน้นน้ำหนักไปตรงเรื่องของการขุ่นข้องหมองใจหรือปัญหาอะไรในครอบครัวครับ เพราะดวงดาวเนี่ยมันเป็นดวงดาวแห่งการขัดแย้งภายในครอบครัวชัดเจนมาก เช่นมีเรื่องอะไรที่จะต้องพูดคุยในเรื่องของทรัพย์สินในครอบครัวไหมหรือมีอะไรที่จะต้องพูดคุยกันในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของครอบครัวหรือในเรื่องของกงสีไหมอะไรเงี้ยซึ่งคำว่าครอบครัวนี้ซ้อมไม่ได้รวมไปถึงผัวเมียนะแต่จริงๆมันรวมไปด้วยล่ะมันรวมผัวเมียรวมพ่อแม่พี่น้องรวมอะไรไปด้วยหมดบางคนอาจจะคุยเรื่องมูลมรดกบางคนอาจจะคุยในเรื่องของขายทรัพย์สินนะครับเช่นพี่จะขายน้องไม่ขายอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันจะอาจจะเกิดขึ้นหรือในเรื่องของ ในเรื่องของสินสมรสเนาะอ่าทะเลาะหย่าร้างกันมาแล้ว อันนี้ของกูอันนี้ของมึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีตุลฉะนั้นในตรงส่วนนี้มันมันมันเป็นดวงดาวของความขัดแย้งภายในครอบครัวฉะนั้นความขัดแย้งนี่มันตีตีตีรวนไปได้หมดไม่ว่าจะในเรื่องของพ่อแม่พี่น้องหรือในเรื่องของผัวเมียแต่มันก็จะเน้นไปในเรื่องของทรัพย์สมบัตินะ ต้องเน้นตรงนี้นะฮะว่ามันเน้นไปในเรื่องของทรัพย์สมบัติก็อย่างที่เกริ่นเนาะในเรื่องของมูลมรดกในเรื่องของสินสมรสก็คงต้องแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยใจเย็นๆใจร่มๆนะครับแต่เกรงว่าชาวราศีตุลจะล่มไม่ไหวนะครับน่าจะสติแตกและน่าจะประสาทขึ้นมากกว่าฉะนั้นชาวราศีตุลก็คงต้องระมัดระวังตรงข้อนี้เอาไว้ให้มากๆนะครับใครที่มีพี่น้องมีทรัพย์สมบัติอยู่ด้วยกันนะหรือถ้าแย่ไปกว่านั้นนะฮะโทษทีนะ อาจจะสูญเสียพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวแล้วก็ไปลามปามไปถึงในเรื่องของมรดก นะครับเป็นในเรื่องของมรดกเช่น อ่าตรงเนี้ย ของกูอันนี้ของมึงอันนี้ตรงนี้กูไม่ให้มึงตรงนี้กูไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการทุ่มเถียงหรืออาจจะเป็นเรื่องเป็นความเป็นคดีนะครับขึ้นลงขึ้นศาลกันได้ในเรื่องของพี่น้องนะต้องเน้นคำว่าพี่น้องนิดนึงในเรื่องของผัวเมียก็มีเช่นฟ้องหย่ากันมาหรืออะไรกันมาแล้วอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวจนทำให้แบบ ทรัพย์สมบัติมันไม่ลงตัวอันนี้หนี้สินมึงเอาไปกูจะเอาทรัพย์สมบัติไปนะมึงเอารถไปกูจะเอาบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเหตุและเป็นผลนะครับ ซ้อเน้นคำว่าทรัพย์สมบัติ และตรงนี้นะครับซ้อก็คงขอฝากเตือนนิดนึงว่าชาวราศีตุลท่านใดจะซื้อรถซื้อบ้านช่วงนี้ไม่อนุญาต ท่านใดที่จะขึ้นเสาเอกยิ่งไม่อนุญาต ท่านใดที่กำลังจะก่อทุบรื้อหรือจะทำการรีโนเวทครั้งใหญ่ของบ้านนะครับ ก็ไม่อนุญาตยกเว้นโอ้หลังคารั่วนะครับห้องน้ำรั่วนะหรือ อ่าต้องทำอะไรแบบ จำเป็นน่ะ แต่ถ้าไม่จำเป็นรอไปก่อน นะฮะแต่ถ้าจะเจาะเจาะสกรูยึดผนัง ติดผ้าม่านทาสีติดวอลเปเปอร์เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่ากันครับแต่ถ้าทุบผนังเมื่อไหร่ ก่อเสาเมื่อไหร่ไม่อนุญาตเลย นะครับชาวราศีตุลซ้อซ้อเขาฝากไว้เลยว่าถ้าท่านใดทำ จะนำเคราะห์มาสู่ชะตาโดยโดยตรง นะจะนำเคราะห์มาสู่ชะตาโดยตรงซึ่งเราซอบอกแล้วมันมันตอบไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราหรือจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามใจซ้อนะซ้อให้น้ำหนักว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเรามากกว่า เช่นจะเกิดขึ้นกับพี่น้องเราไหมเกิดขึ้นกับพ่อแม่เราไหมหรือเกิดขึ้นกับเมียเราไหมผัวเราไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะ นะฉะนั้นก็คงต้องบอกว่า ท่านใดที่กำลังจะก่อทุบรื้อชะลอไปก่อนครับซ้อขออีกสัก สามสี่ เดือนนะหรือรอให้ดาวพฤหัสยกตัวซะก่อน นะครับดาวพฤหัสยกตัวเมื่อไหร่คุณอยากจะก่อทุบรื้อก็ไม่ว่ากันนะอ่ะก็ต้องเป็นเหตุและเป็นผลในตรงส่วนของหลักโหราศาสตร์นะครับนะชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้นิดนึงว่า อ่า ดาวเจ้าเรือนตนเนี่ย มันไปมีกำลังเป็นเทวีโชค นะเป็นกำลังมีกำลังเป็นเทวีโชคแล้วมันมีดวงดาวดวงหนึ่งนะฮะที่บ่งบอกว่า จะมีโชค อ่าดีใจกันไหมชาวราศีตุลจะได้รับโชคฉลองปีใหม่ นะซึ่งเป็นความเชื่อของคนไทยนะครับว่าเฮ้ย ใครได้รับโชคก่อนปีใหม่ใครได้รับโชคช่วงปีใหม่นะครับจะก่อนหรือหลังเนี่ยโอ้แบบเป็นเงินเฮง โอ้ปีนี้ฉันต้องรวยแน่อะไรเงี้ยทำมาค้าขึ้นโชคดีทั้งปีนะครับคนไทยเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ชาวราศีตุลเป็นชาวราศีหนึ่งที่มีโอกาสจะได้โชค ในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับแต่ก็อย่างว่านะไอ้เรื่องโชคเรื่องเงินเรื่องทองกินนี่ พูดไปถึงในเชิงของทุกขลาภไปแล้วเนาะเช่นในเรื่องของการฟ้องทรัพย์สมบัติฟ้องในเรื่องของหนี้หนี้สินอะไรเงี้ยมันจะเป็นทุกขลาภ แต่ในอีกมิติหนึ่งใครที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือใครที่จะมองในเรื่องของการมีโชคนะครับชาวราศีตุลก็ดูน่าสนใจนะอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นอาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังขนาดนั้นแต่ถ้าถามบอกว่าชาวราศีตุลก็เป็นหนึ่งในตองอูที่มีโอกาสลุ้นโอ้หนึ่งในตองอูเลยนะโบราณไหมนะฮะใครเกิดไม่อายุน้อยกว่าสี่สิบปีเนี่ยจะไม่ชินคำนี้นะหนึ่งในตองอูนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนมันมีเรื่องของผู้ชนะสิบทิศเนาะบุเรงนองนะครับเขาก็เรียกว่าหนึ่งในตองอูนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าเอ้ย ชาวราศีตุลนะครับมีโอกาสได้รับโชค ฉลองปีใหม่ ฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับท่านใดที่ มีโชคนะครับหรือได้เงินได้ทองในมิติหนึ่งมิติใดก็ดีนะครับก็เป็นเงินเฮงรับปีใหม่แล้วกันนะฉะนั้นก็โอเคจะถูก กลางเดือนก็ดีปลายเดือนก็ดีนะครับก็ ถือว่าดีหมดละนะครับฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับชาวราศีตุลเนาะ อ่ะดาวการเงินในชะตานะครับ ไม่มีกำลังในชะตาเลย นะฮะถึงกีนี้ซอยจะพูดถึงเรื่องของโชคลาภนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นโชคใหญ่โชคโตอะไรนักหนานะครับก็อาจจะเป็นโชคแบบโดยทั่วไปแต่ก็ต้องบอกว่า เรื่องเงินเรื่องทองนะก็ยังทำมุมดีกับดาวเจ้าเรือนตน ฉะนั้นเงินทองใดๆก็ยังพอมีเข้ามาในชะตาแต่เหนื่อยยากลำบากสายตัวแทบขาดไม่ว่าจะในเรื่องของทรัพย์สมบัติในเรื่องของขายทรัพย์สมบัติในเรื่องของอะไรมันมีโอกาสที่เงินจะเข้ากระเป๋าหรือแม้แต่ในเรื่องของการทำมาหากินโดยทั่วไปเนาะ สมมาพาควรกับอาชีพนั้นๆของชาวราศีตุลนะครับคุณทำอาชีพไหนคุณก็จะได้เงินในรูปแบบนั้นที่เป็นผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อแล้วกันนะครับมันไม่ได้แบบ เอ้ยอย่าต่อให้เป็นพ่อค้าแล้วจะได้กำไรแบบมากมายเนาะในช่วงปีใหม่มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะมันก็สมน้ำสมเนื้อกับ สินค้าที่คุณขายอะนะฉะนั้นก็ยังดีฮะเงินทองก็ยังมาอยู่ก็ยังพอไหวนะถึงจะไม่มีกำลังแต่มันก็ยังมาอยู่นะฉะนั้นก็ดีใจกับชาวราศีตุลในเรื่องเงินเรื่องทองแต่ทีนี้ในเรื่องของการงานในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยซอต้องบอกว่าชาวราศีตุลอย่าใจร้อนนะ เพราะว่าโดยเฉพาะใครที่ทำงานด้านภาคโลจิสติกซอขอฝากเตือนเลยนะใครที่ทำงานภาคโลจิสติกนะครับหรือในเรื่องของการเดินทางทุกรูปแบบไม่ว่าทางบกทางเรือทางอากาศ ซอฝากเตือนเลยนะฮะว่าชาวราศีตุลมีโอกาสอุบัติเหตุ เช่นใครมีรถสิบล้อใครมีรถสองแถว ใครเป็นวินโมไซค์ใครเป็นแก๊ปนะฮะใครที่ทำงานท่าเรือนะครับใครที่ทำงาน ภาคการขนส่งและด้านอื่นซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะมองก็คือมันก็ทางบกอะทางอากาศเนี่ยมันก็ต้องเป็นเจ้าใหญ่เนาะถ้าทางเรือมันก็ต้องเป็นเจ้าใหญ่มันเป็นมนุษย์ปุถุชนแบบเราไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครทำการส่งส่งออกสินค้าได้พวกนี้ก็จะโดนนะครับในเรื่องของเขาเรียกอะไรล่ะ อ่าซอเรียกไม่ถูกนะจำจำชื่อจำไม่ได้มันติดอยู่ที่ปากอ่ะ อ่าพวกที่เกี่ยวข้องกับ import export นะนะครับนะฮะอ่า ก็ต้องระมัดระวังด้วยมันจะมีโอกาส accident นะ มันจะมีโอกาส accident ฉะนั้นพอโอกาส accident เนี่ยซอก็เลยมองว่าเฮ้ย โดยเฉพาะใครที่ขับแก๊ปก็คงต้องบอกว่าอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่าขับขี่ด้วยความรวดเร็วนะฮะไม่ใช่คุณคิดจะจะทำเที่ยวทำเที่ยวโดยไม่สนฟ้าสนไฟฉันจะเลี้ยวฉันก็เลี้ยวฉันจะเบรกฉันก็เบรกฉันจะพรวดตัดไฟแดงไปก็อะไรเงี้ยใจเย็นๆนะมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับแต่ทำคำทำนายที่ดีมันก็ยังพอมีมีอยู่นะครับในเรื่องของการงานมันก็ยังพอมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณจะให้ความเมตตาใดๆแก่ดวงชะตาตนอยู่ นะก็ยังถือว่าพอไหวนะแต่ก็คงอาจจะเป็นในเรื่องของ accident มากกว่าถ้าไม่เกิด accident ก็ไม่เป็นไรแล้วชาวราศีตุลท่านอื่นที่ทำอาชีพอื่นนะ มีโอกาสไหมที่จะตกงานแบบเฉียบพลัน ซ้อกลับมองว่ามีโอกาสแต่ไม่เยอะ ไม่เยอะนะหมายว่าจะเป็นแค่บางคน นะครับฉะนั้นใครที่มีงานอยู่กอดงานให้แน่นๆนะครับเขาจะโดบ่นเขาจะด่าเขาจะว่าก็ อึดถึกทนไปนะครับแล้วก็ทำงานของเราไปก้มหน้าก้มตาไปนะครับปีนี้ไม่ใช่ปีของเราจริงๆนะต้องรอให้ดาวพฤหัสเดินทางเข้าสู่สุภะแก่ชะตาเรือนราศีอ่าเมถุนซะก่อนนะครับถึงจะเป็นปีของคุณฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ที่เรือนพฤษภมันไม่เป็นคุณกับเรา ฉะนั้นเรื่องการงานอดทนอดกลั้นไปก่อนนะครับสิ่งใดที่ยังพอทำไหวก็ทำไปสิ่งไหนที่ติดขัดก็อดทนไว้ก่อนนะส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ก็น่าก็อย่างที่เกริ่นนะบางคนอาจจะไปถึงขั้นฟ้องร้องหย่านะครับหลายๆคนอาจจะไปพูดถึงในเรื่องของ สินสมรสนะครับแต่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งล่ะเป็นอีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีในเชิงที่เขาเรียกว่า เป็นในเรื่องของการเคลมประกันหรือเป็นการเคลมบางสิ่งบางอย่าง นะครับซึ่งหมายถึงการสูญเสียแหละเช่น แฟนของเราสามีภรรยาของเราเนี่ย อาจจะเกิดอุบัติเหตุไหมหรืออาจจะถึงขั้นสูญเสียอะไรไหมแล้วต้องไปทำเรื่องในเรื่องของ การเคลมต่างๆหรือไปพูดในเรื่องของประกันหรือประกันสังคมอะไรเงี้ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าใครที่มีชีวิตรักชีวิตคู่อยู่อดทนอดกลั้นนิดนึงช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็นช่วงที่แฮปปี้อะไรมากมายนักในเรื่องของความรักก็คงต้องอดทนอดกลั้นแล้วก็คงต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันรวมไปถึงนะครับในเรื่องของบุตรหลานด้วยนะครับในเรื่องของบุตรหลานเนี่ยซ้อก็เลยมองว่า ในเรื่องของบุตรหลานเราก็อาจจะยังต้องกุ้มยังต้องเครียดต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลทุกท่านขอให้โชคดี